อันนี้บ่หนึ่งเข้าแต่ละมื้อน่ะเอ้ย
เบิ่งบ่โอเบิ่งจะถือหยังมาน่ะ
โหดเลยเนาะ
มวยของเพิ่นหวดแนวหนึ่งเข้า
สบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ของบ่าวแอไซบุรีพี่น้องเอ้ยหมดทุกคนทุกคน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่องบ่าวแอสายบุญพี่น้องเอ้ย ก็ มื้อนี้ก็ผ่านมาพอดีทางนี้เนาะก็ มาอัปเดตอีกเพราะว่าทางเฮือนเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใหญ่ใจบุญ ได้ช่วยสนับสนุนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ มื้อนี้ผ่านมานี่ก็สิซื้อขนมซื้อหยังมาต้อนเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาอัปเดตอีก พี่น้องเอ้ย
ซื้อกับบ่แม่นอันเงินพ่อแพทย์ดอกอันนี้ก็
สบายดีบ่ สบายดีทีมงานเฮาเนาะ
สบายดี
ใจดีเพิ่นเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดีมันทุกคนสบายดีมันทุกคน ดีด้วยเด้อก็อย่างก้อยนะ สบายดี เอ้ยเพิ่นปิ้นทางก็มันย้อนแสงเนาะมันมืด
อยู่ในบ่
ทางผัวเพิ่นก็ไปแง่ไข่หมูแดงพี่น้องเลย เอาไว้
เอาหมดแล้วนี่ ของฝากขนมเอาก่อนเฮ็ดได้เอาตู้จ้าเร็ว ตู้จ้ากัน เอา โอ้ ย
เอ้ยผมตอนเพิ่น ย้อนแสงแท้
ผมกลับมาม่าเนาะทีมงาน
แม่น
มาก็มี
โอ้โดยสบายดีเอื้อย
สบายดี
โดยสบายดี
ลืมชื่อแล้วชื่อว่าจังไดเนาะมื้อนั้นน่ะ
ดวงมาลา
ลงมาลา
ไม่ดวงมาลา
ดวงมาลาเนาะ
เข้ามาอัปเดตอีกเนาะเพราะว่า ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญยังติดต่อเข้ามาเนาะเรื่องเงินเรื่องซ่านเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เลย
อัปเดตให้เพิ่นเห็นอีก พี่น้อง
อัปเดตเทื่อนึง
โดย
อีต้นน้องเขาอะนะน้องเขาจ้อยเพิ่นเนาะ
แม่จะให้มีข้าวสารอาหารแห้งไปกินพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเด้อหัวเด้อ บ่เห็นกล้องเขายังหยอนั่นน่ะ
แบบว่าอัน ใช้สับผู้หนึ่งเลยลูกเจ้าผู้หนึ่ง ไปเด็ดจักปีได้ผู้นั้น
ไปเรียน 5 ปีปลายแล้ว
5 ปีผู้นี้จักปีผู้นี้
วันนี้2 ปี 4 เดือน
2 ปี 4 เดือน หักตัวน้อยเนาะ โดย เป็นผู้ชายเบิดผู้คนบ่
น้อย ผู้ชายหมด
ลูกชายเบิดผู้คน
ชายเบิดพี่น้องเลย
ให้ไปหาไข่มดแดงมื้อนี้นะ
อันนี้ไปเอง
ไปเอง หากะมานี่บ่
ไปเอง ไปนะ
อู้แถวโคกพุ่นแหละ ลูกก็อุ้มไป
ลูกเด้ซะ ปาโต
สร้างว่าแถวบ้านนี่เนาะ
ได้หลายอยู่บ่
แท้ได้หลายเติบบ่
ก็ได้หลาย
โอ้หลาย
ไข่ตึงแน่
ไข่ตึงมันยกขึ้นมาเบิ่งอีกเยอะเลย
อ่ะ ปอโถ่ ชื่อซอยแล้วบัดนี้นะ
มีแต่ไข่ตึงเนาะพี่น้อง
ไข่ตึงครับ เนาะ ไข่มด
พอได้เป็นแลกข้าวแลกน้ำเนาะ
พอได้ซื้อข้าวกิน
พอได้ซื้อข้าวกิน
อ๋อ คือว่าข้าวนี่บ่ได้มีเลยบ่น้ำเงิน บ่ได้เฮ็ดนาบ่
ข้าวบ่มี เฮ็ดคือการทำบ่หลาย น้ำบ่หลาย
นาบ่หลาย ได้จักชอบปีหนึง 7ซอบโอ้น้องพี่น้อง
7 ชอบ
ปีหนึ่ง7 สอบโดย ກໍບໍ່ພໍກິນແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ພໍກິນ.
ໂອ້ ເຈັດສອບໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍ
ພໍ່ເພິ່ນໄປໃສກໍເວົ້າມື້ກີ້ນີ້?
ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດ.
ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຄືກັນ.
ຜູ້ນີ້ໃຜກໍເອົາມາ ພໍ່ເພິ່ນອີກ.
ລາວເອງ.
ນີ້ຂ້ອຍເອງ.
ເຈົ້າອຸ້ມລູກໄປແຍ່ຢູ່ໂຄກພຸ້ນໄດ໋ນີ້.
ວ່າ
ອຸ້ມລູກຕາກແດດ
ທຳມະດາເນາະ.
ສຸດຍອດເນາະ.
ມື້ໜຶ່ງໄດ້ຈັກຖ້ວຍໄດ້ເວີຍ?
ທີກໍສອງສາມຖ້ວຍ ຫຼາຍໆ ຫ້າຖ້ວຍ.
ຂາຍຖ້ວຍແນວໃດ?
ກໍເອົາເປັນໂລ.
ໂລລະເທົ່າໃດ?
ໂລ 150,000.
ໂອ້ ໂລ 150,000.
ໂລ 150,000 ຖືວ່າ
ແພງຢູ່. ເຂົາມາເລາະຊື້ຕາມໝູ່ບ້ານເລີຍບໍ່?
ນັ້ນຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກັບ
ໂອ້ ເຂົາມາເລາະຊື້ຕາມໝູ່ບ້ານເລີຍ.
ແພງເຕີບ.
ໂລລະແສນ.
ເພາະວ່າມັນເປັນອາຫານຊັ້ນສູງນະ ມັນຍັງຫາຍາກໄດ້ ພໍ່ແພດເອີຍ ເຈັບອີກໄດ້ໄປແຍ່ນະ.
ແມ່ນ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນລຳບາກເດ້.
ອາຫານຊັ້ນສູງເນາະ.
ແມ່ນ ເຄີຍໄປແຍ່ຢູ່ ມັນເຈັບ ມັນຄົບເລີຍ ໂອ້ ຈົນເປື່ອຍຈົນໂພງກັບມາ.
ຈະກິນນົມຕະຫຼອດແທ້ຜູ້ນີ້ນະ ນ້ອງຫຍັງກໍນະ.
ກິນນົມໄໝລູກ?
ແກະນົມໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ ແກະໂລດ ແກະໂລດ.
ເອີ ແກະນົມໃຫ້ ເອີ.
ອ້າຍເພິ່ນຈະໄປໃສມື້ນີ້ເນາະ? ໄປກິນແຍງມົດນຳພໍ່ບໍ່?
ໄປຫຼິ້ນ
ໄປຫຼິ້ນ ອ້າຍແຕ່ເຊົ້າເພິ່ນຍັງບໍ່ເຫັນໜ້າ.
ໂອ້ ມື້ນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນໄດ້ອ້າຍເພິ່ນເນາະ.
ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິຂໍອະນຸຍາດຖາມຕື່ມອີກເດີ ວ່າເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຮືອນຊານດ້ານແປ້ນນີ້ ອັນເຮືອນເຈົ້າໂດຍຕົງເລີຍບໍ່ຢູ່ນີ້?
ເຮືອນໂດຍຕົງເລີຍ.
ເອີ ຫຼັງນັ້ນບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່ຫຼັງ?
ບໍ່.
ແມ່ນແບບກໍຍອມບໍ່?
ແຕ່ວ່າອັນປຸກຂຶ້ນແຕ່ດົນບໍ່ນີ້?
ບໍ່ດົນນະ ຫາກະ 2 ເດືອນ.
ເອົາມາເບິ່ງແດ່ ມາເບິ່ງແດ່.
2 ເດືອນ. ຕະກີ້ເອື້ອຍໄປຢູ່ໃສຊະ?
ຕະກີ້ອັນຢູ່
ຂໍອະນຸຍາດເດີເອື້ອຍເດີ.
ຢູ່ເຮືອນມູນນັ້ນແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ບໍ່ໜຶ້ງເຂົ້າແຕ່ລະມື້ນະເອື້ອຍ.
ໂຫດແທ້ນີ້ໂມ.
ເບິ່ງບໍ່ ເບິ່ງຈະຖືຫຍັງມານະ.
ໂຫດອີ່ຫຼີເນາະ.
ມວຍຂອງເພິ່ນຫວດແນວໜຶ້ງເຂົ້າຂອງເພິ່ນ ຈະຈັບແຮງໄດ້ບໍ່?
ເອົາມາຕັ້ງນີ້ເນາະ.
ເລິກແທ້ເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງ
ຫວດເຂົ້າ
ຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນຊື້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ໃໝ່ບໍ່?
ໄດ້ຊື້ໃໝ່.
ໃຊ້ຜູ້ນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ນະໄປໃຊ້ນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຈິງ.
ມີຈິງແບບນີ້ກໍເນາະ.
ນີ້ລະ ຜູ້ບໍ່ມີກໍຄືບໍ່ມີອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີອີ່ຫຼີ ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນຄວາມເຈົ້າແລ້ວ.
ບໍ່ມີອີ່ຫຼີ.
ຕະກີ້ນະນອນຢູ່ເຮືອນມູນຫັ້ນ ແບບອັນເປັນຫຍັງຈຶ່ງໄດ້ຍ້າຍລົງມາຢູ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ຄົນເຮົາຕັ້ງມັນບໍ່ເທົ່າທຽມກັນແລ້ວໃນໂລກນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງໄດ້ລົງມາຢູ່?
ນ້ອງຫຼາຍ ແລ້ວກໍ
ອໍ ເອື້ອຍນ້ອງຫຼາຍ ຫຼາຍຄົນແຮງຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ເອົາຜົວມາສູ່ແລ້ວກໍ
ຫຼາຍຄົນ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງແບບວ່າບໍ່ເຂົ້າໃຈກັບພີ່ກັບນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ ໂອ້
ແມ່ນບໍ່?
ຜົວເຈົ້າບໍ່?
ເອີ ແມ່ນ.
ອໍ ພຸ້ນເດ້ລາວມາແລ້ວ.
ດຽວໃຫ້ລາວນຸ່ງເສື້ອກ່ອນເດ້.
ບໍ່ໃສ່ເສື້ອເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ມົດແດງກັດ
ຜົວເພິ່ນລາວມາແຕ່ນັ້ນເນາະ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ໂອ້ ຍ່າງມາລະແດດ.
ຂາຍ ມີຜູ້ຮັບຊື້ແລ້ວບໍ່ນີ້?
ມີ ຕອນແລງເຂົາກໍມາຊື້.
ຂາຍເປັນໂລ ເພິ່ນຄົນມາຊື້ຮອດເຮືອນ.
ຊິໄດ້ອ້າຍເບິ່ງດູ ໄປເບິ່ງນຳອ້າຍເບິ່ງ.
ອັນໃຫຍ່ລົງມາປຸກຢູ່ນີ້ 2 ເດືອນ.
ສະບາຍດີໄດ້ເດີ. ປໍ ເຕັມກະຕ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ລະໂລໜຶ່ງນີ້ນະເນາະ.
ໄດ້ 5 ໂລໄດ້ບໍ່?
ໂທ້ ປອດໂທ້ ນ້ອງ
ໂລປາຍ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜັກຄຶກ
ໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ອ້າຍນະ? ເກັ່ງຕົງຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຕຶງເນາະ ແມ່ນ ໂຕ ທັງຕຶງທັງຕົງພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຕຶງທັງຕົງ ລົງມອງ
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງຫຼາຍອ້າຍ.
ເອົານ້ອງມາບວບບໍ່ນີ້ນະ? ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງອີກທີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່ອນເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າ
ແກ້ບໍ່
ບໍ່ ທີມງານເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນຄັກເນາະມື້ນັ້ນເນາະ ຄັນວ່າເຫັນຄັກກໍຊິຊື້ມາຕ້ອນຢູ່ ໄອ້ຫ້ວຍໜຶ້ງເຂົ້າ ມວຍໜຶ້ງເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມວຍ ນີ້ນະ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນກໍຍັງຄືເກົ່າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກເຮັດຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຊ່ອຍເລື່ອງເຂົ້ານ້ຳຊຳປາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຄ່ອນຂ້າງຍັງລຳບາກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນທຸກຍາກກະທຸກຍາກອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືເຫັນມວຍໜຶ້ງເຂົ້າເພິ່ນກະ ມັນໄຟໄໝ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຟໄໝ້ເພິ່ນຫຍັງກະ ເພິ່ນຄືກະຍັງທົນໃຊ້ ຄືທາງອັນອື່ນຈະເຂົາບໍ່ໃຊ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບນີ້ເນາະ ນີ້ນະ ມີແຕ່ທາງເອື້ອຍເພິ່ນ ຖ້າເພິ່ນບໍ່ມີອີ່ຫຼີ ເຂົາກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ໄດ້ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອີ່ຕົນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ນະ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນນອນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳຊ້ຳປາພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຍັງພາກັນນອນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ມີເຮັດໄດ້ຊະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປເລື້ອຍໆນະ ແບບວ່າມີງານມີຫຍັງໄປຮັບເບິດແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ແຕ່ວ່າມັນຍາກເນາະ ແຖວນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ຜົວລາວບໍ່ມານັ່ງຢູ່ພີ້.
ບໍ່ຄ່ອຍມີຜູ້ຈ້າງ.
ກະຢ່າ ກະຢ່າແລ້ວ
ເນາະ ພຸ້ນກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ເນາະ.
ດຽວເຮົາຊິຂໍອະນຸຍາດເອົາໄມ້ແລ້ວຊິໄປຣີວິວເບິ່ງເຮືອນເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ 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 ຄືເຄສນີ້ເນາະ ຖ້າມີຜູ້ຕິດຕາມຢູ່ ກໍເຮົາໄດ້ມາຖ່າຍເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເດ້ເນາະ.
ເພິ່ນກໍອາດຈະເຄີຍເຫັນ.
ຍັງບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ເພິ່ນຊ່ອຍຫຍັງເລີຍເນາະ. ຍັງບໍ່ຊ່ອຍເຫຼືອ
ນີ້ກໍແບບວ່າ
ມາອັບເດດອີກເນາະ ອັບເດດອີກເນາະ ເພື່ອໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ອີ່ຕົນເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ ແມ່ນເນາະ ມັນຈ່ອຍເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ. ໂອ້ ມີນົກມາ.
ນົກລ້ຽງບໍ່?
ນົກອຽງ.
ເຈົ້າລ້ຽງບໍ່?
ບໍ່.
ອໍ ມັນກໍເລີຍມາພີ້ເນາະ ລູກຫຼານນີ້ແຫຼະ.
ໄປຫາກ່ອນຊັ້ນ ຫຼືໄປຫາ?
นี่ของข้อยไปหา
จะไปนำหลังเนาะ
ຂອງເຈົ້າໄປຫານີ້
เวลาอุ้มลูกไปนี่
อุ้มไป ແມ່ນລະ.
อุ้มไป ສະແດງຕ້ອງໄດ້ໄປເບິດສອງຄົນມື້ນີ້ເນາະ.
ໄປໝົດສອງ.
ເວລາຊິທັງໄຂ່ມົດແດງນີ້ ເຮົາປົງລູກລົງໄວ້ບໍ່?
ບາງເທື່ອກໍປົງ ບາງເທື່ອກໍອຸ້ມໄວ້.
ອຸ້ມແຍ່ເລີຍ.
ແຍ່ເລີຍ.
ຈັ່ງໃດມັນບໍ່ຄົບບໍ່?
ຄົບເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະເນາະ.
ຄ່ອຍແຍ່.
ອໍ
ມັນກໍມີຄົບບ້າງແຫຼະເນາະ.
ເຈົ້າໄດ້ສານອັນນັ້ນບໍ່? ສານເປ້ອອງໃສ່ຫຼັງຄືອັນແມວນີ້ບໍ່?
ບໍ່.
ອຸ້ມໃສ່ແພນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໃສ່ແພເຮົາ.
ເອີ ຢ່າວ່າຄືແມວເພິ່ນໃສ່ເປ້
ຈັກມົດຈັກຫຍັງເລີຍເນາະ. ກັດແນ່ ກັດທັງແມ່ທັງລູກແລ້ວ.
ກັດແນ່ບໍ່ແນ່.
ຢ້ານແຕ່ເຂົ້າຫູເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ເນາະ.
ເດັກນ້ອຍແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ.
ບໍ່ຊື້ຊ່ອຍລາວບໍ່ ຫຼືວ່າອັນເພິ່ນເອົາໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນຂາຍເນາະ? ລູກຕອນແລງເພິ່ນເໝົາຊຸມື້ບໍ່?
ມາເອົາ
ໄປເອົາໄມ້.
ເອີ ຂະຍະດອກຊະ.
ຂໍອະນຸຍາດເອົາໄມ້ເດີແປັບໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນເດີ ຂໍອະນຸຍາດເອົາໄມ້.
ຮະ?
ຊື້
ຊື້ກໍຊື້ເອົາ.
ສັ່ງກໍເອົາຂາຍໃຫ້ ເອົາໄວ້ໃຫ້ລາວ.
ເອົາ ຄັນວ່າມີ
ເອີ ກໍໄວ້ໃຫ້ມີຜູ້ມາສັ່ງເອົາ ກໍເອົາໄວ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຄັນວ່າບໍ່ມີຜູ້ມາຊື້ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິໄປເລາະຂາຍແລ້ວ ຈຸຂ້ອຍຊິຊ່ອຍ.
ມີຄົນຊື້.
ເອີ ກໍຢ່າດອກຊະ ເພິ່ນມາຊື້ປະຈຳເນາະ. ຄັນວ່າເຈົ້າຍັງຊິໄປຫາເລາະຂາຍກໍ ເອີ ທາງທີມງານເຮົາຊິຊື້ຊ່ອຍຫັ້ນນະ.
ໄປ
ແຕ່ວ່າຖ້າມີຄົນມາເອົາກໍເອົາໄວ້ຂາຍຊະ ແບບນັ້ນນະ ມັນຈະໄດ້ຫຼາຍກວ່າເນາະ. ຕື່ມກັນ
ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາເຮັດຢູ່
ເພາະວ່າຖ້າບໍ່ໄປນີ້ ພັດໃຫ້ຜົວໄປຜູ້ດຽວນີ້ພັດໄດ້ໜ້ອຍເນາະ.
ໄດ້ໜ້ອຍບໍ່ຄຸ້ມ.
ແຕ່ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງເຮັດແລ້ວ ແບບວ່າເພື່ອຄວາມຢູ່ລອດໄດ້ເນາະເອື້ອຍ.
ແມ່ນລະ.
ກໍອີ່ຕົນຢູ່.
ບໍ່ໄປຊີມໄຂ່ມົດແດງເພິ່ນວ່າແຊບບໍ່? ຕົ້ມໃສ່ປາຄໍ່ເນາະ. ປາດ ຄືຊິຄັກຕົ້ມໃສ່ປາເນາະ ພົດພະລັງພະລັງພະລັງນະ.
ແມ່ນ. ແຊບບໍ່ລະ? ແຊບບໍ່? ເຈົ້າໄປເຮັດອັນກະ
ອ່ະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມື້ນີ້ພາມາອັບເດດ ພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານອີກເນາະ. ເພິ່ນກະທຸກຍາກລຳບາກເລີຍເນາະ ຫາແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ ແລ້ວກະຊື້ມວຍກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີເງິນຊື້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ວ້າ ຖ້ວຍບ່ວງເພິ່ນກະບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ຕາມທີ່ເຫັນເນາະ ຢູ່ເທິງຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຝາກເຖິງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທ່ານໃດເນາະ ທີ່ວ່າມີກຳລັງຊັບກຳລັງເງິນ ຢາກທຳບຸນທຳທານນຳທຸກຄົນທຸກຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບ່າວແອກໍຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ທາງທີມງານເຮົາກະເອົາຂອງຊິໄປມອບໃຫ້ທາງຄອບຄົວອັນທີ່ວ່າລູກເພິ່ນປ່ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີເຂົ້າສານ ມາມ່າ ກະຂະໜົມຂະໜົມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ນະ ກະຊິໄດ້ໄປທຸລະຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ມື້ນີ້ບ່າວແອໄຊບຸລີກະຊິໄດ້ จบคลิปลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยพอดีผ่านมาทางนี้ก็เข้ามาอัปเดตพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งให้มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็ถ้าจะติดต่อทางบ่แอกอะ Facebook บ่แอไซบุรีเนาะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อัน ID Line บ่แอ เป็นภาษาอังกฤษ บ่แอ2468เนาะพี่น้องเอ้ย ID ของบ่แอไซบุรีโอเคมื้อนี้บ่แอไซบุรีต้องขอกล่าวมาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้พอกันคลิปหน้าเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยาก ให้บ่แอมาช่วยเหลือก็ยินดีต้อนรับหรือว่า ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี